ตุลาคมนี้นะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงย้ายภพเรือนของดาวพฤหัสนะคะรอบนี้ก็เป็นการโคจรวิปริตผิดปกติอีกเช่นกันเนื่องจากเดินเร็วผิดปกติรอบนี้โคจรเป็นมหาอุดนะคะในภพเรือนใดของชาวพฤษภกับเรื่องสุดขั้วใดที่จะเกิดขึ้นได้สามประการไปอัปเดตกันได้นะคะฝากกดติดตามไว้นะคะหากสนใจเรื่องเกี่ยวกับดวงดาวตามหลักการโหราศาสตร์ไทยมาเล่าสู่กันฟัง ดาวพฤหัสนะคะมีการโคจรวิปริตนะคะก็คือโคจรรวดเร็วนะปกติก็จะใช้เวลาหนึ่งปีนะคะรอบนี้โคจรตั้งแต่เดือนพฤษภาคมมาแค่ไม่กี่เดือนนะคะก็ข้ามภพเรือนเข้าสู่ภพเรือนใหม่นะคะเรียกว่าภพเรือนสหัชชะของชาวพฤษภโดยดาวพฤหัสจะมีกำลังทางดวงดาวที่แตกต่างจากที่ผ่านมานะที่ผ่านมาเป็นประนะคะถือว่าไม่ค่อยแน่นอน สองตุลาคมเป็นต้นไปยี่สิบสามธันวาคมก็จะมีกำลังทางดวงดาวสูงขึ้นเป็นมหาอุดนะคะมหาอุดทางดวงดาวนะคะบ่งบอกถึงกำลังแรงกำลังมากนะคะเรียกว่าเป็นความสุดขั้วของพลังดาวพฤหัสที่จากเดิมไม่ค่อยแน่นอนกลับกลายเป็นพลังที่สูงส่งนะคะดาวพฤหัสของชาวพฤษภเป็นตัวแทนเรื่องลาภะและมรณะเมื่อโคจรเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะข้อที่หนึ่งนะคะก็จะส่งผลกับชาวพฤษภนะหากเราพูดในความหมายแรกก็คือความหมายเรื่องลาภผลนะคะมีกำลังแรงนะคะในภพเรือนเพื่อนสังคมดังนั้นถือเป็นการได้โชคดีจากเรื่องเพื่อนสังคมของชาวพฤษภนะคะไม่ว่าจะเกิดการขยับขยาย network ความกว้างขวางการมีชื่อเสียงได้นะโดยเฉพาะการทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องมวลชนคนหมู่มากนะคะอาจหมายถึงการประสบความสำเร็จในการตั้งหลักในเชิงกลุ่มทีมหมู่คณะนะคะหรือการได้เงินจากเรื่องเพื่อนชักนำนะคะการมีผู้สนับสนุนในเชิงออนไลน์หรือแม้แต่การก่อเกิดผู้สนับสนุนแบบเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดได้รับผลจากเรื่องพี่น้องนะคะเช่นการมีภารกิจร่วมกันนะคะหรือมีเหตุต้องไปสัมพันธ์กันบ่อยมากขึ้นอันเนื่องมาจากภารกิจต่างๆเชิงเงินทองก็ได้หรือเป็นเรื่องการร่วมมือร่วมใจทำอะไรบางอย่างหรืออาจจะเป็นสาเหตุที่ชาวพฤษภเกี่ยวข้องกับพี่น้องเยอะขึ้นนะคะสำหรับความเป็นลาภผลของดาวพฤหัสนะก็เป็นความหมายทั้งเรื่องของลาภผลที่ได้จากความรู้นะคะเรื่องของการเข้าสู่ธุรกิจประเภทการเรียนการสอนนะซึ่งมีความเป็นมหาอุดก็คือเยอะแยะสูงส่งมากมายนะคะเป็นจังหวะที่เรื่องของลาภผลเกิดขึ้นจากความหมายดาวพฤหัสก็คือกฎเกณฑ์กฎระเบียบนะการเปลี่ยนแปลงเชิงสังคมต่างๆส่งผลดีกับชาวพฤษภนะโดยเฉพาะอาจจะเป็นเรื่องแปลกๆใหม่ๆเช่นเรื่องของโซเชียลมีเดียนะคะนวัตกรรมความแปลกใหม่เนื่องจากจะสัมพันธ์กับดาวมฤตยูที่ทับลัคนาชาวพฤษภอยู่นะคะหากที่ผ่านมานะคะเป็นความผันผวนเรื่องสังคมนะคะเพื่อนฝูงหรือคนที่สนับสนุนไม่ค่อยแน่นอนนะคะในช่วงดังกล่าวก็ถือว่าอาจจะพลิกกลับนะชีวิตต้องผูกพันกับคนอื่นมากขึ้นนะคะมีลักษณะการเกื้อหนุนกันไปมาระหว่างกลุ่มสังคมงานกลุ่มงานทีมที่กลับมาโดดเด่นสำหรับชาวพฤษภสำหรับในข้อที่สองนะคะเป็นความหมายเรื่องมรณะนะก็คือการเปลี่ยนแปลงเรื่องมรดกสินทรัพย์นะคะเรื่องต่างชาติต่างภาษาดังนั้นเมื่อความหมายมรณะเป็นมหาอุดนะก็ถือว่าชาวพฤษภเกิดความเปลี่ยนแปลง มากมายนะไม่ว่าจะเป็นการได้กลุ่มเป้าหมายใหม่ๆนะคะชีวิตทางการงานเกิดความหักเหเปลี่ยนแปลงได้เนื่องจากความเป็นมรณะมันเยอะด้วยช่วงนี้ก็คือเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนเดิมนะคะก่อเกิดสภาวะการแปรรูปแปรสภาพต่างๆเป็นความหมายเชิงการเดินทางไกลหรือแม้แต่การทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาที่จะมีเยอะมีมากได้นะคะเป็นช่วงที่เรื่องราวสิ่งเก่านะคะก็คือความหมายเชิงมรดกสินทรัพย์พินัยกรรมนะคะเกี่ยวข้องกับพี่ๆน้องๆการแบ่งสรรปันส่วนจัดสรรต่างๆหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงจบวาระสิ้นสุดทางอะไรบางอย่างนะทำให้ชาวพฤษภก่อเกิดความเปลี่ยนแปลงจบลงและเริ่มใหม่ในช่วงนี้ได้เช่นกันสำหรับในความหมายมรณะนะคะก็เป็นความหมายเรื่องโรคภัยไข้เจ็บได้ดังนั้นมันอาจจะหมายถึงธุรกิจนะคะหรือสิ่งที่เราไปเกี่ยวข้องเชิงสุขภาพนะไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์การทำงานธุรกิจธุรกรรมนะคะแวดวงป่วยเจ็บการพลัดพรากต่างๆนะหรือแม้แต่ความป่วยไข้นะของตัวเรานะคะก็ต้องระวังด้วยเช่นกันเนื่องจากดาวมรณะมีกำลังแรงนะดังนั้นประเภทโรคภัยไข้เจ็บนะคะหรือคนใกล้ตัวมีเหตุต้องรักษาสุขภาพนะการใช้จ่ายเงินหมดเปลืองไปกับเรื่องของคนใกล้ตัวก็เป็นได้เช่นกันดังนั้นถือว่าในความหมายดาวมหาอุดของชาวพฤษภก็จะมีแทรกเรื่องความสูงส่งเยอะแยะมากมายในเชิงรายจ่ายภาระรับผิดชอบนะหรือเรื่องการใช้เงินเพื่อจัดการเกี่ยวข้องกับกฎเกณฑ์กฎระเบียบกฎหมายต่างๆได้เช่นกันสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะความหมายโดยตรงของดาวพฤหัสคือเรื่องการเรียนการศึกษานะคะเรื่องปัญญานะคะเรื่องอะไรที่เป็นเชิงการเข้าสู่วงการการให้ความรู้ต่างๆนะเป็นช่วงที่ชาวพฤษภอาจจะสนใจเรื่องการเรียนต่อนะคะมีเหตุให้เราศึกษาสิ่งใหม่ๆหรืออยู่ในแวดวงการให้ความรู้นะซึ่งงานการช่วงนี้อาจจะมีเยอะมีมากขึ้นนะคะใครกำลังเรียนนะคะกำลังศึกษาทำวิทยานิพนธ์ทำวิจัยต่างๆมีแนวโน้มทำสำเร็จได้นะคะหรือจบการศึกษาบางอย่างที่สำคัญที่ยากๆเหนื่อยๆที่ผ่านมาในช่วงดังกล่าวนะคะเป็นจังหวะที่เรื่องราวสติปัญญาของชาวพฤษภนะคะเป็นที่ถูกอกถูกใจของคนหมู่มากนะเช่นเรื่องของการให้ความรู้ประสบความสำเร็จกับเรื่องของการนำเสนอบางอย่างนะหรือแม้แต่ความโดดเด่นในเชิงสังคมมีชื่อเสียงขึ้นมาจากสิ่งที่เรานำเสนอออกไปเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบรุนแรงนะคะหรือว่ามีเหตุให้ต้องปรับตัวมากอันเนื่องมาจากกฎเกณฑ์กฎระเบียบที่เกิดความเปลี่ยนแปลงได้เช่นกันซึ่งบางอย่างเนี่ยนำมาซึ่งลาภผลนะคะก็คือกฎเกณฑ์กฎระเบียบเปลี่ยนแปลงเอื้อประโยชน์กับชาวพฤษภในเชิงการงานหารายได้อย่างไรก็ตามก็จะมีกฎเกณฑ์ที่ออกมาแล้วทำให้เราต้องปรับตัวมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นนะคะหรือเรื่องราวของการปรับเปลี่ยนชีวิตการงานเพื่อให้เข้ากับกฎเกณฑ์กฎระเบียบรอบตัวที่เกิดการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกันเป็นความหมายภาระการใช้จ่ายนะคะเนื่องจากมรณะที่นี้ก็คือรายจ่ายได้นะเป็นภาระที่เกี่ยวข้องกับการเป็นอยู่การส่งเสียโดยเฉพาะค่าเล่าเรียนนะดังนั้นในช่วงดังกล่าวนะคะอาจจะใช้จ่ายเรื่องสิ่งเหล่านี้เป็นพิเศษนะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ตัวเราก็ได้ หรือบางครั้งเป็นเรื่องบุตรหลานบริวารที่มีความก้าวหน้าในเชิงก้าวกระโดดในช่วงนั้นนะคะ เป็นตัวแทนเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ผู้เกื้อหนุนผู้อุปถัมภ์บางครั้งมันหมายถึงสิ่งที่มีอำนาจเหนือกว่าเราในเชิงระบบนะคะ เอื้อประโยชน์กับชาวพฤษภบางส่วนนะ เนื่องจากความเป็นลาภะก็คือได้เรื่องของผู้สนับสนุนนะคะ มีคนหยิบยื่นโอกาสให้หรือเกิดจังหวะโชคดีจากระบบต่างๆมันเกื้อหนุนนะคะ ในขณะเดียวกันความเปลี่ยนแปลงหรือสิ่งที่เคยอุปถัมภ์เราเก่าเดิมมันอาจจะมีการล้มหายตายจากหรือเปลี่ยนแปลงได้สำหรับชาวพฤษภนะคะ ดาวพฤหัสเป็นทั้งความหมายที่ดีนะคะ ก็คือลาภผลและก็มรณะซึ่งแฝงไว้ด้วยความหมายหลายสิ่งนะคะ ที่เป็นการปรับตัวการเปลี่ยนแปลงดังนั้นเมื่อกำลังแรงนะคะ ก็จะมีทั้งเรื่องลาภผลที่ไม่คาดคิดสูงส่งเยอะแยะในขณะเดียวกันการปรับตัวก็น่าจะมีมากด้วยนะคะสำหรับดาวพฤหัสในการโคจรย้ายรอบนี้นะคะ จากโคจรเดินเร็วนะในช่วงครึ่งแรกนะคะ หลังจากนั้นช่วงเดือนสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่โคจรเริ่มถอยหลังดังนั้นหากเราใช้ประโยชน์จากทิศทางดวงดาวนะคะ ใครมีโปรเจกต์โครงการหรือว่ากำลังจะทำสิ่งใดถือว่าลาภผลรออยู่นะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมต่อพฤศจิกายนนะคะ เป็นช่วงอาจมีโชคดีโชคเฮงจากดาวพฤหัสหลังจากนั้นก็จะเป็นการโคจรค่อยๆถอยหลัง และในช่วงหลังวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมก็ถอยหลังกลับไปเป็นประในภพเรือนการเงินอีกครั้งนะคะ เป็นการซ้อมนะคะของดาวพฤหัสที่โคจรเป็นมหาอุดนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ เมื่อดาวพฤหัสย้ายรอบหน้าก็จะเป็นมหาอุดกันยาวๆหนึ่งปีนะคะสำหรับชาวพฤษภนะก็ขออวยพรให้ได้ลาภจากดาวพฤหัสมหาอุดนะในช่วงดังกล่าวอย่างเต็มที่นะคะ เป็นช่วงที่ดาวมฤตยูยังคงทับลัคนาชาวพฤษภนะคะ ดังนั้นก็จะเป็นช่วงที่บางอย่างเกิดขึ้นโดยไม่มีเหตุผลนะเช่นเรื่องความโด่งดังการประสบความสำเร็จนะคะ หรือเรื่องเพื่อนฝูงชักนำไปในเรื่องรับผลต่างๆ การได้รับการสนับสนุนโดยคาดไม่ถึง ก็ขอให้หลายสิ่งนะที่เป็นเชิงบวกเกิดขึ้นแบบไม่มีเหตุผลกับชาวพฤษภในช่วงดังกล่าวนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ